どんぐりをたどっても
เมื่อวานมีโอกาสไปงานฮิโรโนะ นิทรรศการฮิโรโนะนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ พี่ปูเลยอยากเอาภาพบรรยากาศในงานมาฝากนะคะ
人からたどり着く予約は一つもありません。
โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายพวกเสื้อผ้าทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย
ランチ時小鳥がパタ
มีพวก fur ด้วยนะคะ หมอนอย่างนี้ค่ะ แต่ก็โซนเอากันไปหมดแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยนะคะ มีพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อวานก็ซื้อหมวก
チュルチュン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 チュルチュン。
มีกล่องให้จุ่มด้วยนะคะ ไม่มีแค่ วี สาม ทุกคนนอกนั้นมีหมดเลย นี่ เคสมือถือ
めそればかり厨房の方から聞こえてる。
นี่เป็นมุมที่เริ่มเข้างานแล้วนะคะ มีภาพวาดของคุณหลางมากมายเลยในนี้นะคะ ฉายเป็นสปอตไลท์
たらふく食べたらお眠りよ。それで
แล้วนี่ก็คือเป็นแบบภาพวาดต่างๆนะคะ เข้ามาอีกห้องนึงนะทุกคน
明日でエトセトララララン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 ララランラララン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 ラララン。
น้องๆที่ตั้งโชว์นะคะ แล้วก็พร้อมกับป้ายขายหมดแล้ว
右から左へおわらわ
น้องตัวนี้เปิดขายพรุ่งนี้แล้ว
出す
วี สาม ที่ตั้งใจไม่ได้ทุกคนหมด
ありません。お墓の中まで届けましょう。
ก็เดินชมไปเรื่อยๆ ซื้อสินค้าแล้วก็กลับแล้วค่ะทุกคน
フルコース。